สวัสดีครับ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า ทุกคน วันนี้พบกับคุณครูเอ รายวิชาพละศึกษา เราเดินทางมาถึงเรื่องที่ เก้า แล้วนะครับ เรื่องประเภทของกิจกรรมนันทนาการ ถ้านักเรียนพร้อมแล้ว เราไปติดตามรับชมกันได้เลยครับ สำหรับมาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัดนะครับ นักเรียนจะต้องอธิบายหลักการและเข้าร่วมกิจกรรมนันทนาการอย่างน้อย หนึ่ง กิจกรรม จุดประสงค์การเรียนรู้ หนึ่ง นักเรียนจะต้องอธิบายประเภทของกิจกรรมนันทนาการได้ สอง นักเรียนจะต้องเขียนกิจกรรมนันทนาการของตนเอง สาม นักเรียนจะต้องเห็นคุณค่าและความสำคัญของกิจกรรมนันทนาการ นักเรียนครับ นักเรียนรู้จักกิจกรรมนันทนาการไหมครับว่าคืออะไรอ่าไหนใครตอบครูเอได้บ้างคืออะไรนะ ติ๊กตอกติ๊กตอกอ่ะมีเพื่อนตอบเข้ามาแล้วครับ ก็คือการออกกำลังกาย การใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ การปลูกต้นไม้ การ ดูหนังผ่อนคลายใช่ไหมครับ เยี่ยมมากเลยครับนักเรียน ก็คืออะไรครับ ก็คือ กิจกรรมนันทนาการนะครับ ก็คือการปฏิบัติกิจกรรมตามความชอบ ความถนัด หรือความสนใจในช่วงเวลาว่าง ซึ่งเป็นกิจกรรมที่มีประโยชน์ทำแล้วส่งผลดีต่อร่างกาย จิตใจ อารมณ์ สติปัญญา และสังคมนั่นเอง นักเรียนครับ หลังจากที่นักเรียนได้ทำกิจกรรมนันทนาการแล้ว นักเรียนมีความรู้สึกอย่างไรบ้างอ่าไหนใครตอบครูได้บ้างครับ เยี่ยมมากครับ มีเพื่อนตอบเข้ามาแล้วว่า สนุก มีความสุข ตื่นเต้น ผ่อนคลาย คลายเครียด แล้วก็มีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนมากขึ้นใช่ไหมครับ ต่อมาครับนักเรียน เดี๋ยวเรามาดูหลักการของกิจกรรมนันทนาการกันครับ กิจกรรมนันทนาการต้องเป็นกิจกรรม activity จะต้องมีการกระทำของร่างกาย กล้ามเนื้อ หรืออวัยวะส่วนใดได้มีการเคลื่อนไหว นักเรียนครับ นักเรียนลองยกตัวอย่างกิจกรรมที่เกี่ยวกับการ activity หน่อยครับ เยี่ยมมากครับ การอะไรครับ การปีนเขา มีอะไรอีกครับ การปีนต้นไม้ เอ๊ะ การปีนต้นไม้ได้ไหม เอ่อ มันก็ได้นะครับนักเรียน แต่นักเรียนจะต้องดูความปลอดภัยด้วยนะครับ ต่อมาครับ กิจกรรมนันทนาการคือการเข้าร่วมกิจกรรมนั้น จะต้องเข้าร่วมด้วยความสมัครใจนะครับ นักเรียน ไม่ใช่เป็นการถูกบังคับนะครับ ซึ่งอาจจะทำด้วยความสนใจหรือความต้องการของตนเองโดยไม่มีการบังคับ ต่อมาครับ กิจกรรมนันทนาการที่ทำนั้นจะต้องเป็นการกระทำในยามว่าง เวลาที่นอกเหนือจากการเรียน การทำงานเป็นต้นนะครับ ต่อมาต้องเป็นกิจกรรมที่พึงประสงค์ของสังคม ไม่เป็นไปในทางอบายมุขหรือผิดศีลธรรม แต่เป็นกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ทางการศึกษา ต่อมาครับ ต้องทำให้ผู้เข้าร่วมเกิดความพึงพอใจในทันทีทันใด นักเรียนครับ หลังจากที่นักเรียนได้รู้ความหมายของหลักกิจกรรมนันทนาการแล้ว คุณครูมีกิจกรรมให้นักเรียนทำครับ นักเรียนลองพิจารณาภาพกิจกรรมต่างๆ ที่กำหนดให้ จากนั้นช่วยกันวิเคราะห์ว่ากิจกรรมดังกล่าวเป็นกิจกรรมนันทนาการหรือไม่ ใช่หรือไม่ใช่นะ ไปดูเลยครับ นักเรียนครับ ภาพแรกเป็นภาพการร้องเพลง นักเรียนคิดว่าเป็นกิจกรรมนันทนาการหรือไม่ครับ ใช่หรือไม่ใช่ครับ เยี่ยมมากครับ การร้องเพลงคือกิจกรรมนันทนาการนะครับ แล้วภาพสองนะครับนักเรียน การวัดส่วนสูง เอ๊ะใช่หรือเปล่านะ ไม่ใช่นะครับนักเรียน ไหนลองตอบครูสิครับว่าทำไมการวัดส่วนสูงถึงไม่ใช่กิจกรรมนันทนาการ เยี่ยมมากครับ มีเพื่อนของเรานะครับ ตอบมาว่ากิจกรรมนันทนาการคือเราจะต้องทำในยามว่างนะครับ และต้องอะไรครับ ต้องสนุกด้วยนะ ต่อมาครับการแกะสลักใช่นะครับ ก็คือเราทำในยามว่างเนาะ แล้วก็เป็นสิ่งที่เราชอบถนัดนั่นเอง ต่อมาภาพที่สี่ครับนักเรียน บุคคลในภาพกำลังเล่นสเก็ตบอร์ด นักเรียนคิดว่าใช่กิจกรรมนันทนาการไหมครับ เยี่ยมมากครับ ใช่นะครับ ภาพต่อมาครับ การปลูกต้นไม้ก็ใช่นะครับ และภาพสุดท้ายนักเรียนครับ เด็กกำลังรับประทานอาหารอยู่ ใช่ไหมครับ ไม่ใช่นะครับ เยี่ยมมากเลยครับ ไหนใครตอบถูกทุกข้อยกมือ เอาปรบมือให้ตัวเองหน่อย เอาไปเลย สิบ ดาว นักเรียนครับ หลักการของกิจกรรมนันทนาการก็คือ มีการกระทำของร่างกายกล้ามเนื้อ ร่วมด้วยความสมัครใจนะครับ เป็นการกระทำในยามว่าง เป็นกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ไม่ผิดศีลธรรม และต้องทำให้ผู้อื่นเข้าร่วมเกิดความพึงพอใจด้วยนะครับ ต่อมาเดี๋ยวเรามาดูประเภทของกิจกรรมนันทนาการนะครับ ว่ามีประเภทใดบ้าง หนึ่ง กิจกรรมนันทนาการที่สร้างความรู้สึกและอารมณ์ทำแล้วเกิดความสนุกสนานเพลิดเพลินผ่อนคลายอารมณ์ เช่นการอะไรครับ การร้องเพลง การดูภาพยนตร์เป็นต้น ต่อมาครับ สองครับ กิจกรรมนันทนาการที่สร้างความรู้ ความสามารถทางด้านร่างกาย สติปัญญาและความคิดทำแล้วเกิดความรู้ความเข้าใจและมีทักษะการปฏิบัติงานต่างๆนั่นเอง เช่นอะไรครับ เช่นการดูสารคดี วาดภาพ การทำงานฝีมือเป็นต้นนะครับ ต่อมาครับ สาม กิจกรรมนันทนาการที่สร้างความสัมพันธ์ที่ดี ทำแล้วเกิดความเข้าใจและรักใคร่สามัคคีกันเช่น เข้าร่วมงานประเพณีของชุมชน ช่วยกันปลูกต้นไม้ในชุมชน นักเรียนครับหลังจากที่นักเรียนได้รู้ประเภทของกิจกรรมนันทนาการแล้วคุณครูมีกิจกรรมเล็กๆน้อยๆมาให้นักเรียนทำนะครับ ให้นักเรียนพิจารณากิจกรรมนันทนาการที่กำหนดให้จากนั้นช่วยกันวิเคราะห์และจำแนกกิจกรรมนันทนาการตามประเภทของกิจกรรมนั้นๆถ้าพร้อมแล้วเราไปทำกันเลยครับ นี่นักเรียนครับตัวอย่างนะครับกิจกรรมเล่นเซิร์ฟสเก็ต ตั้งชมรมแอโรบิก อ่านบทกลอนปลูกต้นกระบองเพชรดูสารคดีเข้าร่วมประเพณีชุมชน นักเรียนครับถ้านักเรียนพร้อมแล้ว เดี๋ยวเรามาช่วยคุณครูตอบนะครับนักเรียนคิดว่ากิจกรรมใดที่สร้างเสริมความรู้สึกและอารมณ์ เยี่ยมมากเลยครับก็คือการเล่นเซิร์ฟสเก็ตนะครับแล้วมันสร้างยังไงครับนักเรียนก็คือสร้างความสนุกสนานใช่ไหมครับ แล้วอะไรต่ออีกครับนักเรียนก็คือการปลูกต้นกระบองเพชรเพราะว่าอะไรครับเวลาที่เราปลูกต้นไม้เอ่ยจะเกิดความอารมณ์ยังไงฮะก็จะเกิดอารมณ์แบบชื่นใจใช่ไหมครับรู้สึกแบบอยู่คนเดียวแบบอยู่สบายใช่ไหมต่อไปครับ การสร้างเสริมความสามารถทางด้านร่างกายและสติปัญญานักเรียนคิดว่ากิจกรรมใดนะที่สอดคล้อง เยี่ยมมากครับกิจกรรมดูสารคดี กิจกรรมอ่านบทกลอนและสุดท้ายครับกิจกรรมสร้างเสริมความสัมพันธ์ทางสังคม การตั้งชมรมเต้นแอโรบิกใช่ไหมครับทำให้ชุมชนมีส่วนร่วม และสุดท้ายการเข้าร่วมประเพณีชุมชนขอเสียงปรบมือให้ตัวเองหน่อย สรุปนะครับนักเรียนประเภทของกิจกรรมนันทนาการสร้างเสริมความรู้สึกและอารมณ์ สร้างเสริมความสามารถทางด้านร่างกายและสติปัญญา สร้างเสริมความสัมพันธ์ทางสังคม กิจกรรมนันทนาการนั้นมีหลายชนิดจากการเข้าร่วมกิจกรรมนันทนาการของแต่ละคนไม่จำเป็นต้องเหมือนกันเนื่องจากแต่ละคนนั้นมีความสนใจและความแตกต่างกันใช่ไหมครับและการปฏิบัติกิจกรรมนันทนาการนั้นนักเรียนไม่จำเป็นต้องเป็นผู้จัดกิจกรรมนั่นเองนะครับแต่เราสามารถเข้าร่วมได้นะครับ ต่อมาครับ หนึ่ง การเข้าร่วมในฐานะผู้แสดงผู้เล่นหรือผู้กระทำในกิจกรรมเข้าร่วมกีฬาเล่นดนตรีแสดงละครโต้วาทีแกะสลักปั้นทำสวนครัวทัศนาจรฟ้อนรำ สอง เข้าร่วมในฐานะผู้สังเกตการณ์ผู้ดูหรือกองเชียร์เช่นการเข้าร่วมในการแข่งกีฬาใช่ไหมครับเราเป็นผู้เชียร์ใช่ไหมครับเป็นผู้ชมชมภาพยนตร์ชมการแสดงละครการฟังการโต้วาทีฟังวิทยุดูโทรทัศน์เป็นต้น ต่อมาครับนักเรียนคุณครูจะให้นักเรียนช่วยกันพิจารณาการกระทำต่างๆที่กำหนดให้จากนั้นช่วยกันวิเคราะห์ว่าการกระทำดังกล่าวเป็นการเข้าร่วมในฐานะผู้แสดงหรือผู้เข้าร่วมในฐานะผู้สังเกตการณ์ ถ้าพร้อมแล้วไปดูเลยครับ การแข่งขันโต้วาทีในงานวันภาษาไทย นักเรียนคิดว่าเข้าร่วมในฐานะอะไรครับ เยี่ยมมากเลยครับก็คือฐานะผู้แสดงนะครับเพราะว่าเราอะไรครับเราจะต้องมีการตอบโต้ใช่ไหมครับเราต้องเป็นการแสดงออกใช่ไหม สอง ชมละครเวทีเรื่องแม่นาค ไหนใครตอบครูได้บ้างครับว่าการชมละครเวทีนั้นเป็นการเข้าร่วมในฐานะอะไรครับ เยี่ยมมากเลยครับ ฐานะผู้สังเกตการใช่ไหมครับ คือเราเข้าร่วมใช่ไหมครับ ต่อมาเชียร์กีฬาฟุตบอลที่สนามกีฬาแห่งชาติ ก็คือเข้าร่วมในฐานะผู้สังเกตการนะครับ และสุดท้ายการแข่งขันกีฬาในโรงเรียนไหนช่วยครูเอตอบเสียงดังฟังชัดครับ เยี่ยมมากเลยครับ เพื่อนตอบมาว่าเข้าร่วมในฐานะผู้แสดงนะครับ สรุปนะครับ การเข้าร่วมกิจกรรมนันทนาการ เข้าร่วมในฐานะผู้แสดง ผู้เล่นหรือผู้กระทำในกิจกรรม เข้าร่วมในฐานะผู้สังเกตการผู้ดูหรือกองเชียร์ นักเรียนครับ หลังจากที่นักเรียนได้เรียนรู้เกี่ยวกับกิจกรรมนันทนาการไปแล้ว ไม่ว่าจะเป็นการประเภทหรือว่าการเข้าร่วมใช่ไหมครับ เดี๋ยวเรามาทำชิ้นงานกันนะครับ ให้นักเรียนเขียนกิจกรรมนันทนาการที่นักเรียนต้องการเข้าร่วมหรือสนใจ และสอดคล้องตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง พร้อมบันทึกการปฏิบัติลงในแบบบันทึก และนี่คือตัวอย่างแบบบันทึกนะครับ ข้อหนึ่งครับ กิจกรรมนันทนาการที่นักเรียนเลือกปฏิบัติคืออะไร นักเรียนก็ตอบมานะครับ ข้อที่สอง กิจกรรมที่เลือกปฏิบัติจัดเป็นกิจกรรมนันทนาการประเภทใด ข้อที่สาม กิจกรรมที่เลือกปฏิบัติสอดคล้องตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอย่างไร และสุดท้ายข้อสี่นะครับ กิจกรรมที่นักเรียนเลือกปฏิบัติมีประโยชน์อย่างไร ถ้าพร้อมแล้วนักเรียนลงมือปฏิบัติได้เลยครับสรุปนะครับนักเรียน กิจกรรมนันทนาการเป็นกิจกรรมที่ปฏิบัติในช่วงเวลาว่างด้วยความสมัครใจและตามความชอบของผู้ที่ปฏิบัติ เป็นกิจกรรมที่มีประโยชน์และก่อให้เกิดการพัฒนาทางด้านร่างกาย จิตใจ สติปัญญาและสังคมนะครับ ต่อไปครับนักเรียนเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างชิ้นงานของเพื่อนกันนะครับ เพื่อนของเรานะครับ ตอบข้อหนึ่งนะครับ กิจกรรมนันทนาการที่เพื่อนเลือกก็คือทำงานฝีมือจากเศษวัสดุที่มีอยู่ในบ้าน ข้อสองครับ กิจกรรมที่เลือกปฏิบัติจัดเป็นกิจกรรมนันทนาการประเภทใด เพื่อนของเราตอบมาว่าเสริมสร้างความรู้ความสามารถทางด้านร่างกายสติปัญญาและความคิด และข้อที่สามครับ เป็นกิจกรรมที่สอดคล้องตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอย่างไร เพื่อนตอบเข้ามาว่าช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายในการซื้อของเข้าบ้านใช่ไหมครับ และข้อสุดท้าย กิจกรรมที่นักเรียนเลือกปฏิบัติมีประโยชน์อย่างไร เพื่อนของเราตอบเข้ามาว่าได้ผลิตภัณฑ์นำไปใช้สอยในบ้านเรือน นักเรียนครับ นักเรียนคิดว่าข้อมูลของเพื่อนครบถ้วนสมบูรณ์ไหมครับ ถ้าครบถ้วนสมบูรณ์ขอเสียงปรบมือให้เพื่อนหน่อยครับ เยี่ยมมากเลยครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับ นักเรียนได้เรียนรู้เนื้อหาเกี่ยวกับกิจกรรมนันทนาการกันไปแล้ว คุณครูเชื่อว่านักเรียนอยากจะทำแบบทดสอบแล้วใช่ไหมครับ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปทำแบบทดสอบกันเลย ข้อหนึ่งครับ ข้อใดกล่าวถึงกิจกรรมนันทนาการได้ถูกต้องที่สุด กอไก่เป็นกิจกรรมที่ต้องทำที่บ้าน ขอไข่เป็นกิจกรรมที่ต้องเล่นกับเพื่อน ขอควายเป็นกิจกรรมที่ทำในช่วงที่มีการแข่งขัน และงองูเป็นกิจกรรมที่ควรทำในเวลาว่าง นักเรียนครับ ถ้าใครจำได้คุณครูเคยบอกไปแล้วใช่ไหมครับ ข้อนี้ตอบอะไรครับนักเรียนไหนช่วยครูเอตอบเสียงดังฟังชัดครับ งองูใช่ไหมครับ มีเสียงกระซิบเข้ามา ไหนใครว่างองูยกมือ โอ้โห ยกมือกันทั้งห้องเลย งองูเป็นคำตอบที่ที่ถูกต้องนะครับ ก็คือกิจกรรมนันทนาการนะครับ เราต้องทำในเวลาว่างนะครับ ข้อต่อมาครับ ข้อใดกล่าวถึงประโยชน์ของการเข้าร่วมกิจกรรมนันทนาการได้ถูกต้อง กอไก่เป็นการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ ขอไข่ทำให้เป็นผู้มีชื่อเสียง ขอควายมีรายได้มากมาย งองูเป็นที่รักของเพื่อนๆ นักเรียนครับ ประโยชน์ของกิจกรรมนันทนาการ ข้อใดกล่าวถูกต้องครับ เยี่ยมมากเลยครับกอไก่ใช่ไหมครับกอไก่ก็คือเป็นการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์นั่นเองครับ และข้อสุดท้าย กิจกรรมนันทนาการใดที่ช่วยผ่อนคลายอารมณ์ กิจกรรมใดนะที่ช่วยผ่อนคลายกอไก่เที่ยวสวนสัตว์กับครอบครัว ขอไข่ทำความสะอาดบ้าน คอควายดูภาพยนตร์กับเพื่อน และงองูเล่นชักเขย่อ นักเรียนครับ ข้อนี้ตอบข้ออะไรครับ ไหนใครบอกกอไก่ยกมือ มีไหม กอไก่มีสองคนนะครับ มีคนบอกเข้ามา ไหนใครว่าขอไข่ยกมือ ขอไข่มีอ่ะครูเอขอนับก่อน สี่ ห้า หก เจ็ด แปด อ่ะมีประมาณแปดคนนะครับ ไหนคอควายยกมือ ประมาณยี่สิบกว่าคนครับนักเรียน ไหนงองูครับ งองูมีไหม งองูมีสองคนนะครับ มาเดี๋ยวเรามาดูคำตอบที่ถูกต้องกันครับ คำตอบที่ถูกต้องก็คือ ก็คือข้อข้อ คอควายนั่นเองครับ ก็คือการดูภาพยนตร์กับเพื่อนเราจะช่วยผ่อนคลายนะครับ นักเรียนครับเป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับเนื้อหาในคลิปที่เก้าเรื่องประเภทของกิจกรรมนันทนาการ คุณครูหวังว่านักเรียนจะนำความรู้นะครับไปใช้แล้วก็ไปทบทวนด้วยนะครับ และขอให้นักเรียนเล่นกิจกรรมนันทนาการได้อย่างมีประโยชน์และมีความสุขนะครับ และพบกันใหม่ในเนื้อหาถัดไปสำหรับวันนี้ครูเอขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ